สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับควานดุ๊กนะครับ ผมวันนี้มา สังเกต ข้างหลังนะครับ มาอีกเช่นเคยนะครับ มาหา แม่น้ำหวานนะครับ แล้วก็ลูกสาวนะครับควานดุ๊กก็เพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งมาถึงก็ <laughs> เขาทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือ เรามาประมาณ8 โมงนะครับ8:40นะครับ ผม ตอนแรกนึกว่าเขาจะทำพิธี9 โมงนะครับ ก็เลยมาประมาณ8:40แต่ว่าเขาก็ทำเสร็จแล้วนะครับ น้องน่าจะได้มีชื่อแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวควานดุ๊กจะพาเข้าไปนะครับ ไปดูว่า ไปถามแม่น้องว่า <coughs> ว่าแม่น้องชื่ออะไรครับครับ สวัสดีครับผม <laughs> เดี๋ยวไปถามนะครับ ว่าน้องได้ชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศน้องนะครับ ผมบรรยากาศบ้านน้องนะครับ อันนี้เพื่อนไหนซื้ออย่างเนาะครับ น้ำมนต์ครับผมน้ำมนต์นะครับ น้องน้ำมนต์ <laughs> ก็วันนี้ก็มาสายนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในงานนะครับ ก็มีพี่ๆแม่ๆนะครับ ผม มานะครับ มาดูน้องนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นพาขวัญนะครับ เรียกว่าพาขวัญนะครับ เอาไว้สู่ขวัญนะครับ เรียกขวัญให้น้องนะครับ ผม นี่ก็มีป้ายด้วยนะครับ ป้าย นี่นะครับ ห้ามสูบบุหรี่ครับ ห้ามสัมผัสหรือใกล้ ช้างเดี๋ยวควานดุ๊กพาไปดูนะครับ ผม เดี๋ยวควานดุ๊กพาไปดูนะครับ ได้ชื่อแล้วสาวน้อยนะครับ สาวน้อยน้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์ <laughs> จะหลับแล้วหรือเปล่า น้องน้ำมนต์กับแม่น้ำหวานนะครับ วันดุกมาสายนะครับ วันนี้ ก็ยังแข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงขึ้นทุกวันเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ผมบรรยากาศ ก็จะมีนะครับ ฝั่งนู้นด้วยนะครับ เป็น ตรงที่นะครับสำหรับทานอาหารนะครับ ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้นะครับ บริเวณก็จะเป็นพาขวัญนะครับ สำหรับเรียกขวัญนะครับ หมอสู่ขวัญทำขวัญให้น้องนะครับ ผมเรียกขวัญให้น้องนะครับ เดี๋ยวขวัญดุกก็จะพามาดูน้องนะครับ น้องน้ำมนต์กับแม่น้ำหวานนะครับ อาจจะมาไม่ทันช่วงที่สู่ขวัญนะครับขวัญดุกก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากก็ติดภารกิจที่บ้านหลายอย่างนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ กว่าจะได้มานะครับ ต้อง ทำความสะอาดหาหญ้าหาอะไรนะครับ ผมกว่าจะ เรียบร้อยนะครับ บ้าน Chang thong กว่าจะ หาหญ้าไว้ให้ Chang thong เสร็จนะครับ เอาหญ้าเอาน้ำให้กินนะครับ ผม นี่ก็เป็นน้องน้ำมนต์นะครับยังไม่ออกจากแม่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวคนลุกจะพาไปดูวันนี้พาไปดูด้านหน้านะครับ วันนั้นเราได้ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังกับด้านข้างแม่น้ำหวานนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูด้านหน้าแม่น้ำหวานหน่อยนะครับ ดูความสวยกันหน่อยนะครับด้านหน้าครับ ไปหลบแม่นะครับไปหลบอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นู่นนะครับนี่อยากกินสับปะรดกับแม่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะครับพาไปดูข้างหน้าก่อน <laughs> เปลี่ยนมุมนะครับย้ายมุมหน่อย วันนั้น เราดูด้านหลังนะครับวันนั้นเราดูด้านหลังกับด้านข้างเดี๋ยววันนี้จะไปดูด้านหน้ากันนะครับ สาวน้อยสาวน้อยกับแม่ใจดีนะครับแม่น้ำหวานกับน้องน้ำมนต์นะครับ ตอนที่ตั้งชื่อนะครับผมตอนที่ตั้งชื่อนะครับก็จะมีอยู่3ชื่อนะครับ3ชื่อให้น้องเลือกชื่อนะครับเลือกชื่อ ก็แม่น้องบอกว่าจะมีชื่อน้ำมนต์นะครับ น้ำใจนะครับแล้วก็ชื่อน้ำตาลนะครับ น้องก็ได้ชื่อเป็นชื่อน้ำมนต์นะครับผมเพราะมากเลยนะครับผม ครับเพราะมากเลยเข้ากับแม่น้ำหวานเลยนะครับ เดี๋ยวควานดุกก็จะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผม ก็จะ <laughs> กล้องจะสั่นหน่อยควานดุกขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูข้างหน้านะครับมาเรื่อยเถิบมาเรื่อยๆนะครับ มาดูแม่น้ำหวานนะครับกับ น้อง น้ำมนต์นะครับผมควานดุกยังไม่คุ้นชื่อน้องเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นชื่อที่น่ารักมากนะครับเป็นชื่อที่น่ารัก แล้วก็น่าจะเป็นชื่อที่ดีนะครับทำให้น้องนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับน้องน้ำมนต์นะครับเหมือนกับชื่อน้ำมนต์เลยนะครับผม เดี๋ยวควานดุกเถิบมาเรื่อยๆนะครับเถิบมาเรื่อยๆ ครับผมเราก็ได้มารับขวัญน้องนะครับผมมารับขวัญน้องด้วยนะครับมาตั้งชื่อใหม่ให้น้องด้วยนะครับผม แม่น้ำหวานหนุนไปแล้วแม่ห่วงลูกนะครับไปแล้ว มีฟางด้วยนะครับให้น้องนอนเล่นสนุกสนุกสบายสบายเลยถ้ามีฟางน้องจะนอนดีนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นพ่อกับแม่นะครับ ผมพ่อกับแม่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ กำลังผูกข้อต่อแขนนะครับ ให้พ่อควานนะครับพ่อควาน น้องน้ำหวานแล้วก็น้องน้ำมนต์นะครับ ผมก็จะบังอยู่นะครับ แม่กำลังนั่งอยู่นะครับพ่อกำลังจะนั่งนะครับ ผมผูกข้อต่อแขนนะครับ ให้พ่อควานนะครับ แม่น้ำหวานแล้วก็น้องน้ำมนต์นะครับ ผม มาดูกันต่อนะครับ มาดูแม่น้ำหวานกันต่อ แม่น้ำหวานไม่โชว์ข้างหน้าเลยหันหนีแล้วสงสัยน้องหิวนมนะครับ แม่น้ำหวานไม่มาโชว์ความสวยเลยแม่น้ำหวาน หนูน้อย นี่ สาวน้อยนะครับสาวน้อย มุดใต้ท้องแม่อย่างเดียวเลยสงสัยหิวนมนะครับ หิวนมแล้วเดี๋ยวควานดุ๊กพาไปดูนะครับ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว ได้ชื่อน้ำมนต์นะครับได้ชื่อน้ำมนต์ ฮะ ไปนางดอก น้องกินนมนะครับนี่หิวนมนะครับหิวนม เป็นยังไงสาวน้อย สาวน้อยน้ำมนต์ยังไม่มาหาแขกนะครับยังไม่มาเล่นกับแขกเท่าไหร่ถ้าเราไม่เข้าไปหาครับนี่แม่น้ำหวานเดี๋ยวพอไปดูข้างหน้านะครับ แม่น้ำหวานก็อายกล้องตลอดเลยแม่น้ำหวานนี่ หนูน้อยน้ำมนต์ก็ตามกินนมอย่างเดียวเลยนะครับหิวนมนะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับ <laughs> กินนมเก่งนะครับจะได้โตเร็วๆนะครับผม จะได้โตเร็วๆนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังจะยกครูนะครับยกครูยกขันครูนะครับให้พ่อพราหมณ์นะครับซึ่งมา ทำพิธีนะครับเรียกขวัญนะครับสู่ขวัญให้ แม่น้ำหวานนะครับแล้วก็น้องน้ำมนต์นะครับตอนนี้กำลังกินนมอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวขอลูกจะพาไปดูข้างหน้านะครับตอนนี้แม่น้ำหวานกำลังกินสับปะรดอยู่นะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าน้องน้ำมนต์ยังไม่ออกจากแม่นะครับ ถ้าอยากกินน้องใกล้ๆต้องเข้าไปหานะครับแต่ว่าควานดุกก็ ยังเกรงใจแม่นะครับแม่น้ำหวานแล้วก็ไม่อยากสัมผัสน้องเท่าไหร่นะครับกลัว น้องร่างกายยังไม่แข็งแรงนะครับภูมิต้านทานก็ยังไม่เยอะนะครับผม ก็ยังไม่สัมผัสน้องนะครับผมก็อยู่ไกลๆนะครับจะดีกว่าแล้วก็ปลอดภัยต่อตัวน้องนะครับ แต่ในส่วนของแม่น้องก็ ไม่ห่วงลูกนะครับไม่ ห่วงลูกนะครับห่วงลูกอยู่แต่ว่าไม่ทำอันตรายคนนะครับก็สามารถจับลูกจับอะไรได้นะครับ นี่มาแล้วมาโชว์ตัวแล้วสาวน้อย ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไม่มาหากล้องเลยหิวนมนะครับสงสัยจะหิวนม เป็นไงแม่น้ำหวานสบายดีหรือเปล่า น่าจะสบายดีเนาะแผลน่าจะเริ่มหายแล้วน้องน้ำมนต์ล่ะ น้องน้ำมนต์ก็น่าจะเริ่มหายแล้วนะครับผมแผลตรงสะดือนะครับที่ต้อง ทำความสะอาดทุกวันนะครับเป็น ล้างสะดือนะครับผม เป็นยังไงแม่สาวน้อย สาวน้อยน้ำมนต์ ฟันดุกชอบนะครับใบหูน้องนะครับผมใบหูน้องใหญ่มากเลยนะครับ ไปมุดแม่แล้วอายกล้องหรือเปล่า แม่น้ำหวานก็ใจดีนะครับน้องน่าจะโตขึ้นไปน่าจะมีอุปนิสัยเหมือนแม่นะครับเป็นช้างที่ใจเย็นใจดีนะครับผม มาแล้วโชว์ตัวแล้ว มาโชว์กล้องหน่อยลูก มาเลย <laughs> หิวนอนนะครับน่าจะอิ่มกินนมอิ่มนะครับง่วงนอนนะครับ ขอดูได้ทั้งวันเลยนะครับฝากพี่ๆแม่ๆนะครับเข้ามารับชมด้วยนะครับมาชมน้องน้ำมนต์นะครับก็มีชื่อน้ำใจให้เลือกด้วยนะครับแต่ว่าน้องน่าจะอยากได้ชื่อน้ำมนต์นะครับ ก็เลยได้ชื่อน้ำมนต์นะครับผมเป็นชื่อที่ ดีนะครับเป็นชื่อที่ดีเหมือนน้ำมนต์นะครับอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนน้ำมนต์นะครับ ไงแม่สาวน้อยสาวน้อยมาโชว์ตัวหน่อยเร็ว ดูใบหูนะครับใบหูนะครับใบหูพัดไปพัดมาโบกไปโบกมานะครับ ใบหูน้องน่ารักมากนะครับผมหูใหญ่มากคนดุกชอบมากเลยนะครับ เป็นช้างที่หูใหญ่นะครับ แล้วก็หน้าตาโหนกนูนนะครับหน้าตาน่ารักหน้าตาสวยนะครับโตขึ้นสวยนะครับ น้องน้ำมนต์นะครับ โตขึ้นหนูจะเก่งเหมือนแม่ ใจดีเหมือนแม่นะหนูน้ำมนต์ น้ำมนต์น้ำมนต์ยังไม่ดื้อนะครับผม น่าจะแข็งแรงกว่านี้นะครับถึงจะดื้อนะครับร่างกายอ้วน ต้องประมาณรุ่นสายทองนะครับ ถ้ามาอีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับชนแน่นอนนะครับผม จะนอนแล้วนะครับน้องน้ำมนต์จะนอนแล้ว จะนอนแล้ว แต่ว่ายังไม่ง่วงนะครับ น่าจะอยากนอนอยู่นะครับแต่ว่ายังอยากเดินเล่นอยากอ้อนแม่อยู่นะครับผม เดี๋ยวคนดูพาไปดูมุมด้านหน้านะครับมุมด้านหน้ากันหน่อยนะครับ มามุมด้านหน้ากันหน่อยนะครับผมฝั่งนี้น่าจะสวยนะครับน่ารักสุดนะครับ ถ้าไปมุมนี้ก็น่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมุมนี้สวยดูน้องนะครับดูน้อง มุดแม่แล้ว สงสัยจะนอนนะครับสงสัยจะนอนจะเล่นด้วยนะครับ เอาอีกแล้วควานดุกมาเจอทีไรนอนทุกทีนะครับ ก็กินอิ่มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังนอนนะครับเป็นช่วงที่เขากำลังกินนะครับกินก็ไม่กินเยอะแต่ว่าจะเน้นไปทางนอนนะครับผม ร่างกายจะได้สมบูรณ์นะครับจะได้แข็งแรงเร็วๆนะครับ แม่ก็ยืนขอไปนะครับกล้องสั่น แม่ก็ยืนเฝ้าน้องอย่างไม่ห่างหายเลยนะครับ นี่แม่น้ำหวานนะครับยืนเฝ้า ช่วงนี้แม่น้ำหวานก็จะนอนน้อยหน่อยนะครับเฝ้าลูกน้อยนะครับเฝ้าลูกน้อยน้ำมนต์ ในการนอนหลับคอยไล่แมงวันให้นะครับคอยไล่ยุงไล่อะไรให้นะครับ ดูหนูน้อยนอนนะครับฝั่งนู้นเลยนะครับ ถ้านอนน่ารักมากนะครับผม วันนี้พรดุกก็ได้มานะครับพาพี่ๆแม่ๆมา ดูนะครับพิธีสู่ขวัญพิธีเรียกขวัญนะครับพิธีตั้งชื่อให้น้องน้ำมนต์นะครับน้องน้ำมนต์แม่ลูกน้ำหวานนะครับผม ก็ได้ชื่อแล้วนะครับผมคือน้องน้ำมนต์นั่นเองนะครับน้องน้ำมนต์นอนแล้ว น้องน้ำมนต์ไม่มาหาแม่ๆเลยไม่มาโชว์ควานดุกเลย ไม่เป็นไรวันนี้ให้แม่น้ำหวานโชว์ตัวไปก่อนน้องน้ำมนต์บอก <laughs> วันนี้ก็มีนะครับ มีพี่ๆแม่ๆนะครับผู้คนมา แสดงความยินดีนะครับมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะครับผม ก็อบอุ่นมากเลยนะครับอบอุ่นมากเลยมาแสดงความยินดีกันกับแม่น้ำหวานแล้วก็พ่อควานแม่ควานนะครับ กับน้องน้ำมนต์ด้วยนะครับผม แม่น้ำหวานให้โชคนะแม่น้ำหวานน้องน้ำมนต์ด้วยนะครับ ฝากพี่ๆแม่ๆนะครับเข้ามารับชมให้กำลังใจกันได้นะครับ เข้ามารับชมนะครับควานดุกก็ได้มาแล้วนะครับผมได้มาแล้ว เมื่อวันนั้นนะครับควานดุกฟังผิดนะครับผมเป็นวันจันทร์นะครับ แต่เป็นวันอังคารนะครับเป็นวันอังคารนะครับผมควานดุกก็สับสนนะครับ วันนี้น้องก็ได้มีชื่อแล้วนะครับผมไม่ได้เรียกว่าสาวน้อยอีกแล้วนะครับเรียกว่าหนูน้ำมนต์นะครับ หนูน้ำมนต์ลูกแม่น้ำหวานใจดีนะครับผม น่ารักมากเลยนะครับสังเกตดูตาแม่น้ำหวานนะครับ นี่นะครับ คือถ้า ตาแบบนี้นะครับคือเป็นช้างที่ มีนิสัยดีนะครับนิสัยดีแล้วก็ใจเย็นนะครับคือ กับผู้กับคนเขาก็ไม่ค่อยสนใจอะไรนะครับเขาจะสนใจแต่ลูกเขานะครับ เป็นช้างที่นิ่งนะครับผม ช้างที่นิ่งช้างที่ค้ำคูณนะครับ ตอนนี้ก็โอ้ยดูน้องด้วยครับผม หลับปุ๋ยหลุยเลยปุ๋ยหลุยเลย เป็นไงแม่น้ำหวานเอามาโชว์หน้าเต็มๆหน่อยเร็วมาโชว์หน้าเต็มๆหน่อยนี่ครับผม สวยไหมแม่น้ำหวานสวยมากนะครับสวยมาก ใบหูใหญ่นะครับคือไม่มีที่ติเลยนะครับไม่มีที่ติ สูงใหญ่ใบหูใหญ่นะครับ ร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ หนูน้ำมนต์ก็เช่นกันนะครับผมโตขึ้นนะครับจะน่ารักจะสวยเหมือนแม่แน่ๆเลยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ควานดุกได้มาหาแม่น้ำหวานนะครับผมมาดูว่าอาจจะมาไม่ทันแต่ก็มาช้าก็ดีกว่าไม่มานะครับไม่เป็นไรนะครับก็ได้มา ร่วมยินดีนะครับแสดงความยินดีกับพ่อควานแม่ควานนะครับผม ก็ ตอนนี้น้องก็ได้ชื่อแล้วนะครับเป็นน้องน้ำมนต์นะครับผม ควานดุกก็ฝากพี่ๆแม่ๆนะครับเข้ามากดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ แม่น้ำหวานใจดีน้องน้ำวนนอนหลับ หลับปุ๋ยเลยนะครับ